สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกมโรมาค่ายโจ๊กเกอร์บนเว็บไซต์ Lsm99bkk นะคะฝากเข้ามา740 บาทปรับ bet กันไปที่45นะคะหนึ่งรอบปั่นไป รอบ2คำนวณแล้วก็ได้ bet คืนละ combo 3 4ไหม4ไหม4ค่ะ4 free spin แล้ว5ต่อ5ต่อไม่ต่อ4 free spin นะคะ โอ้ย675เหลืออีก2 free spin ค่ะ1,175 บาท สวยๆ 1,765นะคะ75เราจะปรับ bet ขึ้นเป็น150 1,800โอ้ ช็อตเมื่อกี้โล่เต็มแผง 1,800
วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะได้กำไร 2,500 เนาะกดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสวัสดีค่ะ